สวัสดีครับ วันนี้ นักศึกษาของสวมทของมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ได้ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยา และอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นจังหวัดสระบุรีนะครับ ได้มาร่วมกันทำ CSR โดยการปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ภัยพิบัติเยอะมาก เพราะว่าป่าไม้เราถูกทำลายนะครับ ฉะนั้นพวกเราก็เลยมีแนวความคิดว่าควรจะปลูกฝังเยาวชนนะครับ โดยเฉพาะ โรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อ และทางอุทยานนะครับ ก็ขอฝาก เชิญชวนเยาวชนนะครับ และประชาชนทั่วประเทศนะครับรณรงค์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและปลูกป่าร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ที่มาช่วยกันปลูกป่าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นจังหวัดสระบุรีนะคะ ต่อไปก็อยากจะเห็นน้องๆค่ะ และเยาวชนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาป่าต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ